พรีวิวโปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกน่าดูประจำวันอาทิตย์โดยสังเวียนสนามหญ้าโอ้โหทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่บอลคู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับบิ๊กแมตช์อยู่ที่คู่สุดท้ายครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยคู่แรกครับนิวคาสเซิลพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเตะกันเวลาทุ่มครึ่งครับนิวคาสเซิลครับทุกคนครับแข่ง2นัดมี4แต้มครับตอนนี้อยู่อันดับที่6นะครับก็ไปเสมอบอร์นมัธนะครับในบ้านมา1-1นะครับส่วนทางสเปอร์นะครับก็แข่ง2นัดมี4แต้มเหมือนกันนะครับก็ไปเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ในนัดแรกมานะครับสูสีคู่นี้นะครับอันดับ5เจอกับอันดับ6นะก็ผมคิดว่าวันนี้สเปอร์น่าจะเป็นงานยากเพราะต้องมาเยือนนิวคาสเซิลในบ้านนิวเนี่ยค่อนข้างโหดนะครับฟันธงสกอร์เลยแล้วกันสำหรับคู่นี้นิวคาสเซิลเฉือนชนะสเปอร์ไปได้2-1ครับสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดของคู่นี้นะครับ True Premier Football 2 ครับคู่ที่2ครับเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซครับคู่นี้เนี่ยก็เตะกันเวลาทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านเชลซีนะทุกคนแข่งไป2นัดมี3แต้มนะครับนัดแรกแพ้ให้กับแมนซิตี้มานัดที่2เนี่ยกำลังมั่นใจครับฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับก็ไปชนะวูฟในบ้านมาได้2-6นะตอนนี้อยู่อันดับ8ครับสำหรับผู้มาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับก็ยังหาชัยชนะในนัดแรกไม่ได้เลยนัดนี้ก็คิดว่าน่าจะมายันเสมอก็น่าจะพอใจแล้วนะครับสำหรับฟันธงสกอร์นะผมคิดว่าน่าจะเสมอกันที่1-1ครับสำหรับคู่นี้นะช่องทางการถ่ายทอดสดคู่นี้ครับ True Premier Football 3นี่แหละครับคู่ที่3ครับรับประกันความมันแน่นอนครับสำหรับศึกแดงเดือดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลครับคู่นี้เนี่ยเตะกัน4ทุ่มนะครับทุกคนครับทางเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยตอนนี้กำลังเรียกความมั่นใจกลับมานะครับหลังจากในนัดที่2เนี่ยไปพลาดท่าแพ้กับไบรตันในบ้านไบรตันนะครับ2-1นะก็ตอนนี้อยู่อันดับ11ครับมี3แต้มส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับฮอตยิ่งกว่าไฟเยอร์อีกช่วงนี้นะฮะแหมแข่ง2นัดมี6แต้มครับชนะมาทั้ง2นัดเลยนะครับก็เป็นการชนะทั้งเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็อิปสวิชทาวน์มานะครับผมมองว่านัดนี้ถึงแมนยูจะเล่นในบ้านนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับเมื่อมาเจอกับลิเวอร์พูลที่ฟอร์มแบบนี้ด้วยนะครับผมมองเลยว่าน่าจะโดนคาบ้านอย่างแน่นอนครับฟันธงสกอร์นะผมคิดว่าแมนยูน่าจะโดน0-3ครับคู่นี้นะครับช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็น True Premier Football 1ครับทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้ช่องก็กำลังเดินทางไปสู่ 2,000 ซับแล้วนะครับยังไงกด Subscribe กันเยอะๆนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ